สวัสดีครับ ผมนายนพดล โนจิต นักศึกษา ปวส ช่างเชื่อมโลหะ เมื่อปี 2558 ครับ คนส่วนใหญ่มองว่าการเชื่อมทั้งร้อนเหนื่อยอันตรายหนึ่งในนั้นก็คือผมครับ จนไม่กล้าจะจับหัวเชื่อม
แต่พอได้ลองจริงๆแล้ว ได้ปฏิบัติจริงๆแล้ว มันกลับกลายเป็นสิ่งที่ผมรักครับ หลายคนอาจจะเห็นแค่ประกายไฟเชื่อม แต่สำหรับผมนี่คือประกายความฝัน และเป็นจุดเริ่มต้นความฝันของผมครับ ยิ่งเรียนก็ยิ่งอยากรู้ จึงตัดสินใจเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีการเชื่อม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และนี่ก็คือจุดเปลี่ยนของชีวิตผม คือการได้รับบรรจุเข้ารับราชการครู วันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ณ วิทยาลัยสารพัดช่างลำปาง วิทยาลัยสารพัดช่างลำปาง เป็นวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้อาชีพตลอดชีวิต ที่มุ่งเน้นจัดการเรียนการสอน วิชาชีพระยะสั้น ให้กับประชาชนทั่วไป และให้กับนักเรียนนักศึกษาในหลักสูตรทวีศึกษา และหลักสูตรโครงการห้องเรียนอาชีพ สวัสดีครับ ผมนายนพดล โนจิต ครูคศ1แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ วิทยาลัยสารพัดช่างลำปางครับ ครูที่เติบโตมาจากการกลัวงานเชื่อม การกลัวที่จะจับหัวลวดเชื่อม สู่ครูที่ต้องการเปลี่ยนภาพจำหรือการเข้าใจผิดๆในงานเชื่อม ให้กลับกลายไปเป็นความเข้าใจที่ถูกและสร้างแรงบันดาลใจให้กับงานเชื่อมครับ หลายคนอาจจะมองงานเชื่อมว่าเป็นงานที่เหนื่อย มีแต่ความร้อน มีแต่ความอันตราย ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรามีความเข้าใจที่ถูก มีการป้องกันที่ดี งานเชื่อมคือหนึ่งในหัวใจสำคัญของภาคงานอุตสาหกรรมเลยนะครับ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมจะต้องพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้อย่างรอบด้าน รู้ลึก รู้จริง ในสาขาที่ตัวเองสอน มีความทันสมัย มีการใช้เทคโนโลยี เข้ามาพัฒนาการศึกษาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาที่สูงขึ้น ในระดับปริญญาโท สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน การอบรมระบบรางรถไฟ การอบรมหุ่นยนต์เชื่อม การอบรมตรวจสอบและทดสอบงานเชื่อม การอบรมเลเซอร์ ที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน และเข้ารับทดสอบมาตรฐานระดับหนึ่งสาขาช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน การเข้ารับเป็นผู้ทดสอบงานเชื่อม และตรวจสอบงานเชื่อมในระดับที่ 2 สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือสิ่งที่ผมจะต้องนำมาพัฒนาการเรียนรู้ และการบูรณาการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นขั้นนำขั้นสอนหรือขั้นสรุป ร้อนนี้ที่ปลายลวด คือสื่อนวัตกรรมที่ผมได้ทำผ่านแอปพลิเคชัน TikTok เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าในสื่อที่เข้าถึงได้ง่าย ซึ่งทุกคนมีอยู่แล้ว สอนในทั้งหลักการเชื่อม ความรู้พื้นฐานในงานเชื่อม รวมไปถึงความปลอดภัยในงานเชื่อม ที่ไม่ว่านักเรียนหรือช่างเชื่อมมักจะมองข้าม ผมใช้ TikTok เป็นห้องเรียนออนไลน์ที่ไม่จำกัดแค่เด็กในห้อง แต่ใครก็เรียนได้จากคลิปที่ถูกต้องเข้าใจง่าย และสร้างแรงบันดาลใจให้กับช่างเชื่อม ผนวกกับการบูรณาการใช้ทฤษฎีห้องเรียนกลับด้าน ที่ฝึกปฏิบัติงานเชื่อมก่อน แล้วนำแนวเชื่อมมาวิเคราะห์แต่ละคน โดยใช้ ChatGPT ในการช่วยวิเคราะห์ หากผู้เรียนไม่มีครูผู้สอนก็จะสามารถวิเคราะห์เองได้จากการใช้เทคโนโลยี รวมถึงการสอนให้ผู้เรียนฝึกออกแบบชิ้นงานอย่างสร้างสรรค์ โดยใช้เทคโนโลยีอีกด้วย นอกจากนี้ผมยังได้ใช้เทคโนโลยีดิจิตอล Canva ในการออกแบบสื่อที่ให้เด็กๆใช้งานได้ แม้ไม่ได้ปฏิบัติงานเชื่อม เช่น เกมการ์ดความปลอดภัยในงานเชื่อม ที่มีเฉลยใน QR Code ด้านหลังของการ์ด เกมบิงโก เป็นต้น
I'm breaking it down for the night and I want you to come for the ride. Let's win it all, win it all, win it all, win it all. Let's go. She don't mind, girl. Come on. Girl, I got you.
และการใช้เกมเพื่อกระตุ้นผู้เรียนก่อนเริ่มเรียน เช่น เกมจับผิดภาพกระบวนการเชื่อม เกมใบ้คำปริศนา เพื่อให้เขาได้ฝึกวิเคราะห์และเข้าใจได้ด้วยตนเอง ซึ่งแนวการสอนของผมไม่ใช่เพียงแค่ให้ผู้เรียนได้เรียนกระบวนการเชื่อมที่ดั้งเดิม แต่จะแสดงให้ผู้เรียนเห็นว่าโลกของงานเชื่อมในยุคปัจจุบันนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหน โดยการนำเอาเทคโนโลยีการเชื่อมที่สมัยใหม่ กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันมาให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ตัวอย่างเช่น เครื่องเชื่อมเสมือนจริง ที่ใช้ในการฝึกทักษะก่อนลงปฏิบัติงานเชื่อม และเทคโนโลยีเลเซอร์ ที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมที่กำลังพัฒนาขึ้น และกำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันทั้งในประเทศและต่างประเทศ ครูในยุคปัจจุบันจึงต้องเป็นครูที่มีความรอบรู้ ทันสมัย และทันต่อโลกเทคโนโลยี และต้องมีจิตวิญญาณความเป็นครูที่ต้องทุ่มเท เสียสละ พัฒนาผู้เรียน และคอยเป็นโค้ชแนะนำผู้เรียนให้ทันต่อโลกเทคโนโลยีใหม่ๆ อยู่เสมอ และด้วยเทคโนโลยีงานเชื่อมที่ทันสมัยก้าวหน้าในยุคปัจจุบันทำให้มีเครื่องเชื่อมที่ราคาสูง ถ้าเกิดเราจะรอให้มีเครื่องเชื่อมก่อน แล้วให้นักเรียนฝึกทีหลัง นักเรียนคงขาดทักษะต่างๆ ก่อนจบการศึกษาคงไม่ได้เล่นแบบนี้นะครับ ผมจึงได้ขอความอนุเคราะห์ทางบริษัทชั้นนำและวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญ หรือแม้กระทั่งสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน มาช่วยในการพัฒนาการศึกษา ให้ความรู้ในด้านงานเชื่อมที่ทันสมัย ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อน และไม่ใช่เพียงแค่นำมาสอนให้กับนักเรียน แต่รวมถึงการสอนให้กับผู้คนในชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงวิทยาลัย ก็เพื่อสร้างเครือข่ายวิชาชีพทางการศึกษาอีกด้วย และถ้าหากพูดถึงการทำงานเชื่อมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชุมชนนั้น ผมได้ทำวิจัยในขณะศึกษาปริญญาโท ในเรื่องการพัฒนาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ โดยใช้การจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐาน ร่วมกับชุมชนเป็นฐาน และคอยปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นจิตอาสา ใช้ความรู้ที่ได้เรียนมาให้เกิดประโยชน์ในการซ่อมแซมอุปกรณ์ต่างๆของคนในชุมชน เช่น การซ่อมแซมรถเข็นของชาวบ้าน การทำรถเข็นเก้าอี้ให้กับชุมชน และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีการใช้เทคโนโลยีแอปพลิเคชัน ChatGPT ในการออกแบบบูธเชื่อมของโรงเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียน เพื่อป้องกันอันตรายจากรังสีในงานเชื่อมอีกด้วย ในส่วนรางวัลที่ภาคภูมิใจตลอดการเป็นครูที่มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนมีดังนี้ รางวัลชนะเลิศและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดแข่งขันหลักสูตรต่อเนื่องเชื่อมโยง รางวัลครูดีเด่น ด้านความคิดสร้างสรรค์และด้านการพัฒนานวัตกรรม รางวัลพระพฤหัสบดี รางวัลชนะเลิศการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของเหลือใช้ รางวัลเหรียญทองวันนักประดิษฐ์ ผมเป็นครูช่างเชื่อมที่อาจจะไม่ได้เก่งเทคโนโลยีสักเท่าไหร่ แต่ผมจะเป็นครูช่างเชื่อมที่นำเทคโนโลยีมาเปลี่ยนแปลงภาพจำเก่าๆของช่างเชื่อมให้ดียิ่งขึ้นในโลกยุคปัจจุบัน